โปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมใดก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิวเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม
กราฟไปไหนวะไม่บักอะ
อยู่อยู่อยู่ฮะ
โยโยโอเคโอเค
ไปกินแฮมมา
โอ้ มีหนึ่งสอง สาม สามตีนะทุกคน
อืม
โอ้ย ลงข้างล่างก่อนแล้วกู
โอ้ยเฮีย
ไอ้ ปืน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปืน
เฮ้ยหมดหมด ยืนหนึ่งยืนหนึ่งกูอะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะแต่โกดังสอง เฮ้ยใครวะ
รังสองมีตัวเพื่อน
เฮ้ยทิวตรงนี้จะ มาวะ
สองตัวครับวิ่งออกมาแล้ว
หมดหมดรังสองหมดแล้ว
เอ้ยบอลบอลบอล
แม่งกูจะตายเพราะคิว
แต่ได้
บี แซด เนี่ย
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยเฮ้ยตรงนี้มัน
ไอ้เฮียจ้วงหมดเลยไอ้สัส
เอ้ยใครวะ ใครโจ๊กวะ
คนมาชิด
บอกกูมาดิ
เป็นเฮี้ยจริงเชียว เฮ้ย แล้วแหละรอกูด้วย เฮ้ยทิว
กูขึ้นไปข้างบน ต้องชูข้างบนต้องชูข้างบน มันนี่ชูตรงนี้
โอ้เมื่อกี้นี้กูเก็บหมดตีเลยเมื่อกี้เนี้ย ข้างล่างอ่ะ
เบอร์สามเพื่อนผมครับพี่
โคตรซาดต่อกูอ่ะ
เพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผม
เฮ้ยใครวะ
มีคนจะมาตึกอะฟังเสียงดี
อยู่บนเขาที่เดิมอีกครับเพียบเลย
อยู่ข้างๆเนี่ย กูยินเสียงข้างๆอ่ะ
อืมแป๊บนึงนะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยทิว เอ็งมียาปะเนี่ย
ในกล่องตรงกล่องอ๋อนี่ อ๋อบอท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  อ้อมขวาไปยิงมาดิ
เดี๋ยวปะ
เฮ้ย กูเห็นในบ้านนี้
Marked a location.
เออแป๊บแป๊บแป๊บ หมอกลงอีก ชีวิตกู
กราบกราบระวังนะ
เฮ้ยโดนลงมาแล้ว
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
มันตายเลยไม่ใช่เหรอ
ในห้องนี้ นี่อยู่ในห้องนี้
Watch out!
มันตายเลยเลยไม่ใช่เหรอมันขึ้นว่าฆ่า
อ่ะ
ตายเลย
เออใช่
มีเสียงคนมา
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
มาเสียงข้างบนเลยว่ะ
ข้างบน นี่ไงตาย
เอ้าไม่ได้อยู่ข้างบนเหรอวะ
โหทำไมวันนี้กู top form ทำไมวันนี้กู top form ทวะ
ทับฟ้ามา
flare gun อะพาราไดซ์อะ
จัดไปกำลังไปเนี่ย คุณสรวิทย์คุณมีลูกเขียวให้ผมสักกล้องไหม
เอ่อ ผมมีอยู่เจ็ดสิบสามนัดครับผม
โอ้เจ็ดเค
เอาไปคนละครึ่ง เอาไปคนละครึ่ง
เราต้องอยู่ในโซนเราต้องแยกแยกกัน
เฮ้ย
ให้ตัวเองยิงเลยกันวะ
ผมจะต้องไม่เป็นคนบาปอะแค่นั้นเอง
ใช่เห็นด้วย
ก็อาจจะแตกว่ะ
ใครวะ เฮ้ยใครวะในโกดังสามอะครับ
ใช่ผมได้ยินโอ้ยมีคนมาเพียบเลย
เอาจริงวะน่ะ
จริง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 ครับผม
ช้าช้าหน่อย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช้าหน่อยช้าหน่อย
ครับครับ
ไม่ทันแล้วมันชาร์จผมแล้วฮะ
ครับครับลบมานี่ก็มันลบมานี่ลบมานี่
บอลช่วยได้อยู่แหละ
เดี๋ยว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 กำลังคานไปฮะ
โอ้ ได้ได้ได้กูกูชุบได้อยู่ โกดังสามมีเต็มแล้ว
กูยิงให้ตัวหนึ่งแล้วน็อกหนึ่งแล้ว
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวแกไปช่วยทิว
เหลืออีกตัวน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งอะมั้งฮะ
ไม่ต้อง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 มึงเล่นเลยสามคนกูเล่นกับกูได้ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูครบจากไกลๆให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บ อันนี้ตามนะ
ไปที่สามอ่ะ
อืม
เอาหมดแล้วเหรอ
ยังยังยังมันมันแค่น็อกมันแค่น็อก
มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่งอะฮะถ้ายิงไปสองอะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เชี่ยให้ลูกกระสุนจะหมดนี่หว่า
ลูกอะไรลูกอะไร
เออฟาร์มได้แล้วพะ
ลูกเขียวฮะลูกเขียว
ฟาร์มได้
มาเอามาเอามาเอาที่ผม
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยครับ
เดี๋ยว
กราฟเนี่ยกล้องเนี้ย
เออ
Watch out!
อ๋อโอเค
เอาไปร้อยสี่สิบเอาไอ้เชี่ย
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
ได้แล้วอะ
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ครับผม
อ๋อมันมาแค่นี้เหรอวะ
ไม่รู้ว่ามันแค่น็อกนะเว้ยกู
ระวังบนเขาอ่ะไอเกลเดินดีๆนะมึง หมอกลงด้วย เพื่อนมันน่าจะกำลังตามมาแหละกูว่า
โอ้ดีนะเมื่อกี้กูอยู่ใกล้ๆครับ
แม่งอ้อมหลังมาแล้วไง
เนี่ยประตูเปิดแล้วเนี่ย
มันน่าจะมาจากพาราไดซ์แหละกูว่า
ช่วยกันเลยสามคนอะอยู่กองกองกันไว้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหามุมยิงเอง ยิงช่วยได้อยู่
มึงมึงมึงจะให้กูของอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่หมายถึงว่าเวลา
อยู่ อยู่กันเป็นกองด้วยนะ
มึงนี่มันดีจริง
ไม่ใช่
มึงนี่มันดีอะจริง
เอ้าไอ้เหี้ยมึงมึงให้กูนี่ไง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ในนี้ร้อยนัด
Watch out!
เนี่ยมึงไปหาที่เล่นกันเลยเดี๋ยวกูยิงครบไกลๆให้ มึงก็รอช่วยกันสามคนนะมึงให้เกมไปคนเดียวเดี๋ยวแม่งก็ตายห่าเหมือนเดิมอะ
เฮ้ย
ระวังนะช้าหน่อยเกล
ดาวนะ
ล็อกสอง
อยู่ตรงไหนวะ
บนเขา
โอเคครับ
อันนี้อันนี้หมดแล้วใช่ไหมโอเคตายแล้วสวยสวย
หมดแล้วมั้ง
ใช่ของของ
สวย
น่าจะหมดละ
ผมหมดแล้วตรงผมอะ
อ่าอ่าที่เดียวกันเฮ้ยขอสโคบไกลด้วยกูไม่มีเลยเลย
มาครับมาเอาคูณหกฮะ
ใช้เปล่าถ้าเกิดใช้ใช้เลยครับเดี๋ยวผมหาเอา
เฮ้ย เพื่อนมาเอา
ขอเฮ้ย
เอ ดับเบิลยูเอ้ย เอ ดับเบิลยู หรือเปล่าวะเนี่ย
ไหนไหนไหน
เอ ดับเบิลยู ครับผม
โอเคฮะเดี๋ยวไปเอา
ไหนไหนคูณหกไหนเอ่ย
นี่นี่นี่เอาไปเลยครับผม
เอาให้กูเนี่ยคูณหกอะ ใช้เอดับ
อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ้ยเอาเอดับมาทำไมเนี่ยเอา
นี่นี่คูณหกอยู่นี่ฮะ
เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวกูกูเก็บเอดับมาทำไมเนี่ย
ไม่ไม่มึงเอาคูณหกให้กูก่อนบอล
อาทิวเอาไป
มึงเอาคูณสามไปใช้
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวกูมองไม่เห็น นี่นี่กูโยนให้แล้ว คูณสามอะเก็บไปยัง
เออ เก็บแล้วเอ้ยแล้วเอ็ด
เอาเอาเอามาแล้วเอามาแล้วเพื่อน
ไปไปไป บอทยิงกันอยู่นั่นแหละ เฮ้ยแล้วเองเอากระสุน เอ ดับเบิลยู ไปยังเนี่ยหกนัดอยู่ที่กูเนี่ย
เอามาแล้วเพื่อนเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
นี่นี่เอาเอาไปอีก
ฮะ มีเหรอ
อืม เออ
อืมไม่มีเกาะใหม่ให้กูเลยเหรอวะเกาะกูที่แดงเป็นหมูแดงแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มี มึงต้องหาเองแล้วล่ะ
บอทบอทนะฮะ
ตอนนี้แบบกู full option มากกูได้กอสามมาจากโกดังหมวกสามศพเออ
ผมได้เกาะสามมาจากศพเลยฮะ ครึ่งหนึ่ง
นี่ไงมันยิง flare gun นี่ไง
Marked an airdrop.
เอาเกาะใหม่ก่อน
เนี่ยไอตัวเมื่อกี้แหละไอตัวเมื่อกี้แหละฮะผมได้ flare gun มาจากศพมันอยู่
ไทเอ็มโฟ
เอ้ย ไทม์โฟ
วงวงน่าจะกลับเข้าไปทางบูธอ่ะเราเราเราต้องเดินกลับนะเราดูข้างหลังก่อนก็ได้ข้างหลังว่ามันมีคนมาเปล่า
โอ้ยปืนลั่น
scope bug อีกแล้ว
เดี๋ยวรันบอยทีม เองต้องรีเกมใหม่แบบถึงจะปรับ scope ได้
scope มัน bug ไม่ใช่หมายถึงว่า scope สลับ scope อ่ะ
อ๋อย้ายซีอยู่ใช่ไหมเรา
เฮ้ยนี่ครับเกาะสามเกาะสาม
อุ้ยเหี้ยตกตกใจ
เฮ้ยขอดิ
ไอทีวะ
ไม่ไม่เอาเลยเอาเลยกู กูวิ่งเลยมาแล้ว
ที่ไหนอ่ะครับ
มา นี่นี่อยู่อยู่กับผมนี่มา
เอออะไร
กูตกใจเลยเมื่อกี้แบบ
โอเคโอเค
I got supplies.
เฮ้ยนั่นกูที่หันควับเลยอ่ะ มึงนึกว่าเพื่อนกูโดนอีกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
อย่าเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อย่าเฮ้ยบ่อยดิ
อ๋อโอเคผม
กูหลอนหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอานี่
เรากูด้วยทิว
ฮะ
เอา
วงน่าจะวงน่าจะบีบบีบเข่าเข่าบูทแคมป์มาเพื่อน
อะไรวะ
เอาครับผมเปล่าครับผม
วันวันนี้กู ดีดิกู
มาเข้าวงเข้าวงเข้าวงเลยแล้วเพื่อนมวย
มันอยู่นอกวงไหนบอล
มวยช้อปปิ้ง
เออกำลัง อ้าวกูเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตนลูกกระสุนเขียวไปอีกสักหน่อย
กูมา กูมาเก็บคา ก็ได้กูอยู่กับกราฟไม่เป็นไร เฮ้ย airdrop ตก
Out.
ที่ไหน
กูได้ยินเสียงคน
หลัง Bootcamp
คนยิง
ไหน
น็อกหนึ่ง airdrop airdrop น็อกกันนะเพื่อน
เออโอเค airdrop น็อก
กูซ้ำ
ตัดไป
ผมพูดถึง airdrop ปุ๊บกูหันไปยิงตุ้มเลยอะกูเห็นพอดีเลย อย่าให้ เอ ดับเบิลยู มาตกที่มือข้านะ <laughs> เดี๋ยวมึงรู้จัก มันมีอีกตัวหนึ่งนะเว้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันเล็งมันเล็งกู
เฮ้ย
Watch out!
มันเล็งกูอยู่มันเล็งกูอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ข้างบนเหรอ
เออเออ สองตัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
น็อกหนึ่ง
เฮ้ย
เออไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมกูยิงเข้าหัวแล้วทำไม มันไม่ตายวะ เหี้ย
มันมอบอยู่มันมอบอยู่
หมอบตรงไหน
ตรงไหน ตรงตรงต้นไม้ปะ
ตรงแถวกูเนี่ยไอ้สัส
ไหน
ระเบิดไอ้เกล
ไอ้ตรงต้นไม้นี่มันน็อกหรือยังอะครับผมเห็นมันยึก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 อยู่น่ะ
น็อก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 อยู่น็อกอยู่
เดี๋ยวกูกำลังฆ่ามันอยู่ไอ้เหี้ย
แต่ข้างหน้ามึงใช่ไหม ไหนวะ เกล
เอ้าระเบิดผิด
กูก็
เอ้ยมันขึ้นวิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนครับไอ้ตัวตรงต้นไม้อะ
แม่งตะโขบกูไม่มีไกลๆกว่านี้แล้วใช่ไหม
เอ้าเอ้า
ไอ้ตัว
Marked a location.
ไอ้ตัวตรงต้นไม้นี่วิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนอยู่นะ
เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก ตรงเนี้ย
Watch out!
เฮ้ยกูเห็นมันแล้ว
ครับใจเย็นเนอะ
โอ้ยนอกวงฝั่งนู้นก็มีนะหลังเขาฝั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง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 ตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามเราเล่นขนาดนี้แหละเดี๋ยวมันก็ต้องลงมา
นู้นอะ
ให้มันมายิงกันไป
เดี๋ยวผมกลับแล้วเดี๋ยวผมกลับแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์ร้านยิบไพ่เลยวะ
มีตัวมาเอา airdrop ไปแล้วใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ตึกนี้มีคนเพื่อน
ตึกไหน
ตึกที่หน้ากูเนี่ย สามชั้นอะ
โอ้โหวางเปล่าลงเหล่ง
Watch out!
ตรงเนี้ยนะ
ไม่มีมันไอ้มันมีตัวมาเอาไปแล้ว
มาแล้วกูมาหาแล้ว กูมาแล้วไอฮิวอี้
สโมก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่างยิงกูไอ้สัตว์
นี่ตายเลยตายเลยตายเลยทิว เอาแป๊บนึงอะมิเกรมกูลงไป
ไอ้เหี้ยซอส
น่าจะตีสุดท้ายแล้วนะไอ้ตีหลังเขาเมื่อกี้แหละที่ผมบอก เอ้ยเอ้ยบนเขา
เฮ้ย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 
บนเขาบนเขาครับผมเรียบเลย
ตรงไหนห้องไหนอะ
ตรงนี้
Marked a
นี่นี่นี่
ตรงนี้นี่
location.
น็อก
โอ้
ตรง mark อะตรงที่กราฟ mark เมื่อกี้น็อกตัวเสื้อขาวอะรอซ้ำให้หน่อยดิหลังต้นไม้เลย สวยบอลบอลสวย
นี่กูซ้ำให้แล้วกูซ้ำให้
สวย
เหลือสองคนเหลือสองคน
แล้วเออ เฮ้ยเฮ้ยทำไมสโคปกูอีกไม่ค่อยได้วะ
มึงมึงมึงล็อกไว้ได้ไหมเดี๋ยวกูจะอ้อมขวาขึ้นไปยิงมันให้
ได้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 
ถ้าเกิดกูตายก็ฝากด้วยแล้วกันนะสองตัวเพื่อน
เดี๋ยวกูไปกับมึง เพื่อความชัวร์
เฮ้ย
ข้างล่างถ้าเกิดเห็นบอก
อยู่นี่
Marked a location.
กราฟล็อกไว้หน่อยนะยิงยิงล็อกล็อกไว้ก่อน
Marked a location.
อยู่บ้านนี้ อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
เอาในในบ้านหมดเลยเหรอ
อยู่
กูเห็นอยู่บ้านนี้ตัวหนึ่งอะ
จริงเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว สวย
อยู่ฝั่งโน้นอีกตัว
มามาเลยอีกตัวเดียว
ตัวนั้นแหละ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะ
โถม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 เลยโถมเลยเพื่อน
เฮ้ย วิ่งเข้ามาแล้ว
ถมเลยถมเลยโบกเลยโบกเลย
ไหนวะ
วิ่งเข้ามานี่แล้ว
Marked a location.
อ๋อเอ้ยอ๋อมันทางนี้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาก็ดังแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้านอนอยู่
นอนอยู่เหรอ
เออนอนอยู่เอาไฟเผาแม่งเลยสัตว์
<laughs> เอ้ย
สวยโอ้โหคุณสรวิทย์
ว่ากันอยู่ว่า
ยอด
เยเค
เว้ย
เฮ้ยฟาโล
เ เอ็ม วี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ย
โอ้กู top form ตั้งแต่ใน bootcamp แล้วโธ่
มึงรู้บอกว่ากูค่าสิบสี่อ่ะ
ไม่ได้เว้ย ฟาโลอ่ะ
ฟันโลฟันโล
กูค่าสิบสี่อ่ะ damage กูก็เยอะกว่าแต่มาชุบสองคนไง โอ้โหน้ำตาจะเล็ด
กูปกป้องเพื่อนได้ไงเข้าใจปะ
แม่งไม่มีความยุติธรรมเลยไอ้เหี้ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู